มาอัปเดตต้นมะเขือที่เอามาวางไว้หน้าบ้านค่ะ บรรยากาศดีๆ ห้าโมงกว่าๆแดดอ่อนๆบ่แม่นแดดอ่อน แดดใกล้สิเบิดไปและละ เฮามาชมสวนเฮาดีกว่า เบิ่งแหน่ความคืบหน้าของต้นมะเขือข่อย ต้นใหญ่ขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นเป็นใบเหลืองๆ นี่เขียวขึ้นมาแล้วค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้งัวเพิ่นไป เขียวขึ้นมาทันตาเลย นี่ค่ะ สูงพ้นพ้นกระสอบขึ้นมาแล้วค่ะ อ้าว เสียงหมาเห่า บรรยากาศบ้านๆพี่น้อง กำลังงามเลยค่ะ นี่ ต้นนั้นก็งามค่ะ งามทุกต้นเลย นี่ มาทางนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็งาม โอ้ย เห็นแล้วก็ภูมิใจ เป็นตาได้กินอยู่ที่แรกนึกว่าสิบ่ได้กิน เอามาวางไว้ใหม่ๆนั่นเป็นเป็นต้นเหลืองๆใบเหลืองๆ อันนี้เริ่มงามขึ้นแล้วค่ะ ใบเขียวแล้ว เบิ่งบรรยากาศบ้านๆของเฮา บรรยากาศหน้าบ้าน ยามมื้อแลงก็สิมีหลานมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน อันนี้เป็นต้นผักโหระพาค่ะ แต่ก่อนสิเป็นต้นโหระพาอยู่นี่ก็แต่งกิ่งเพิ่นไป กำลังกำลังปลงยอดขึ้นมาให้เบิ่งล่ะค่ะ นี่ เห็นยอดแล้วก็สิบ่งาม เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งมันก็สิเหลืองๆแหน่ ทางนั้นก็จะเป็นต้นผักยี่หร่า ต้นผักยี่หร่านี่ที่แรกว่าสิแต่งกิ่ง มีแต่ดอกก็เลยเอาไว้ให้ดอกเพิ่นแก่ก่อนค่ะ เพื่อว่าดอกเพิ่นสิหล่นลง ร่วงลงพื้นแล้วก็เกิดมาใหม่ค่ะ ช่วงหน้าฝน อยู่ในสวนมีมีแทบทุกผักเลยค่ะ มีกะเพรากะเพราจนได้ถอนถิ่มเด้ กะเพราเกิดปานหญ้าหลายหลายแรงเจ้าของก็บ่ค่อยได้กินนำ ไปทางนั้นก็จะเป็นต้นกล้วย เป็นต้นกล้วยเตี้ยค่ะ เป็นกล้วยโชว์เป็นกล้วยหอมเตี้ย สิพามาเบิ่งกล้วยหอมเตี้ย ต้นบ่สูง นี่ค่ะ ปลูกไว้ประดับหน้าบ้าน รสชาติเพิ่นจะจะคือกล้วยหอมธรรมดาทั่วไปนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าต้นเพิ่นจะบ่สูง อันนี้คือกล้วยหอมเตี้ย ใบก็จะบ่ค่อยงามปานใด เข้าหน้าแล้งบ่ค่อยได้รดน้ำค่ะ มาทางนี้ก็สิมีเด็กน้อยมาเล่นนำ ไหนดูเด็กสิ สวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ก้มลงดีๆลูก
ก้มลงดีๆ ก้มลงสวยๆ อืม อืม พ่อพ่ออย่าก้มลงคักปานนั้น อืม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นางบ่ค่อยสบายนางเป็นซึมๆ หน้าบ้านหม้องนี้ก็สิปลูกเป็นไม้ประดับไว้ค่ะ อันนี้คือต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรถังทอง แล้วก็ต้นเบญจมาศเงิน กำลังสิออกดอกค่ะ เบญจมาศเงินบ่ บ่ทันงาม เพราะว่าซื้อต้นน้อยเพิ่นมาเลี้ยงค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มจะออกดอกแล้ว เห็นดอกแล้วค่ะ นี่ ไปทางนั้นก็จะเป็นต้นเข็มอินเดีย มีต้นเดียว อยากได้หลายต้นอยู่แต่ว่าหันอยู่ร้านขายต้นไม้มีต้นเดียว เอามาใหม่ๆก็งามอยู่ค่ะ ตอนนี้เอามาลงใส่กระถาง เพิ่นก็บ่ทันฟื้นอยู่ ต้นเข็มอินเดีย อันนี้เป็นไม้ประดับโชว์หน้าบ้านของเฮา มาเบิ่งต้นมะเขือเทศที่นี่ ต้นมะเขือเทศออกดอกแล้ว มะเขือเทศนี่มีทั้งเบิดห้าต้น เอาออกไปแล้วต้นหนึ่งเพราะว่าเพิ่นติดโรคค่ะ เพิ่นเป็นโรคก็เลยเอาออก ย้านติดหมู่ มาเบิ่งดอกมะเขือเทศของข้อย นี่เริ่มออกดอกแล้ว ตอนนี้เหลือสามต้นกำลังสวยหรูอยู่ อีกต้นหนึ่งทำท่าสิบ่รอดแล้วคือกัน มันสิเป็นใบเหลือง แล้วที่นี่เป็นใบ ใบห่อเข้า เป็นใบพันเข้า ก็เลยถอนเพิ่นออกค่ะ นี่เหลือต้น เหลือ เอ่อ สามต้นที่ยังสมบูรณ์อยู่ คิดว่าน่าสิได้กินอยู่ เพราะว่าใบเพิ่นสิกลาง ถ้าใบกลางนี่คือว่าเพิ่นบ่ทันเป็นโรค ใบงามเลย นั่น นั่นอีกต้นหนึ่งเป็นดอกแล้วคือกัน ส่วนต้นนี้มาดู มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้เริ่มแล้วพี่น้อง ย่านได้ถอนออกคือกันอยู่ นี่ถอนออกแล้วต้นหนึ่งนี่ ก็สิเป็นลักษณะเดียวกับต้นนั่นล่ะ เป็นโรคอีหยังก็บ่ฮู้ บ่ฮู้สิรักษาจั่งใด เพราะว่าสวนนี้บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง บ่ได้ใช้ยากันเพลี้ยกันหนอนอีหยัง อันเขาก็เอิ้นเป็นโรคอีหยังก็บ่ฮู้ค่ะนี่ ลักษณะใบของเพิ่นสิเหลืองเข้า แล้วก็เป็นใบห่อๆ เป็นใบกรอบๆเขา นี่ใบห่อเขาจั่งซี้นี่แหม เป็นโรค แต่ว่าเพิ่นก็มีดอกอยู่เดะ ใส่ล่ะ เนี่ยเพิ่นมีดอกอยู่ แต่คิดว่าเดี๋ยวท่าทีสิบ่ดีแล้ว ก็ ก็สิถอนออกคือกันนั่นล่ะ ถ้าเป็นหน่วยมาเพิ่นก็คือสิบ่สมบูรณ์